คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่ 11 เดือน 10 ปี 64 นะคะ หรือว่าวันที่ 10 ตุลาคม 2564 นะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 11 นะคะ วันนี้เราก็จะมากับแนวทางสูตรคำนวณนะคะ 4 เลขนี้มาล่างนะคะ มาล่างนะคะ มาล่างอย่างเดียวนะคะ วันนี้ก็จะพามาคำนวณนะคะ มาคำนวณไปพร้อมๆกันนะคะ สูตรคำนวณนะคะหวยลาวพัฒนานะคะ เราก็จะคำนวณตั้งแต่ย้อนหลังสถิติก็ 4-5 งวดนะคะ 3-4 งวดเนาะ ก็สูตรก็คือสูตรนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกงวดนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดทุกสูตรทุกแนวทางนะคะ วันนี้ก็จะมาคำนวณในสูตรเด่นล่างนะคะ 4 เลขนี้มาล่างนะคะ ก็เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะคะสำหรับ 0 1 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 อันนี้ก็คือเลขสูตรของเรานะคะ เป็นสูตรบวกนะคะ เราบวกอย่างเดียวนะคะ เราก็จะเอาแนวทางที่ออกนะคะ มาบวกกับเลขสูตรของเรานะคะ สำหรับเลขเด่นล่างนะคะ เราก็จะเอาหลักร้อยนะคะ หลักร้อยของแนวทางที่ออกนะคะ หลักร้อยมาบวกกับ0นะคะ0บวก8นะคะ เท่ากับ8นะคะ8บวกกับเลขสูตรนะคะ1เท่ากับ9นะคะ9บวก1นะคะ เท่ากับ10 10เราเอาแค่หลักหน่วยเท่านั้นนะคะ ก็คือ0 0บวก2เท่ากับ2นะคะ ผลลัพธ์ออกมาก็คือ8902นะคะ เราก็รอผลออกนะคะ มี8มี9นะคะ มี0แล้วก็มี2นะคะ เราก็เอา มาเทียบกับงวดต่อไปนะคะ มาดูที่งวดต่อไปนะคะงวดวันที่23นะคะ ก็สำหรับ เด่นล่างนะคะเลขล่างเนาะก็จะมี0มี2มี9มี4นะคะก็ ผลลัพธ์เรานะคะมี8มี9มี0มี2ก็มา0นะคะ มา2มา9บางงวดก็อาจจะมาครบทุกตัวบางงวดก็อาจจะมาแค่ตัว2ตัวนะคะก็เป็นแค่สูตรนะคะสูตรนี้ก็ถูกนะคะ ต่อไปงวดที่วันที่23นะคะเราก็ ทำแบบเดิมนะคะก็ลองทำกันดูนะคะลองคำนวณกันดูไปพร้อมๆกันนะคะ เราก็เอาหลักร้อยนะคะบวกกับ0 0บวก4เท่ากับ4นะคะ4บวก1เท่ากับ5นะคะ5บวก1เท่ากับ6นะคะ6บวก2เท่ากับ8ผลลัพธ์ออกมานะคะก็จะมี4 5 6แล้วก็8นะคะ มาดูงวดถัดไปนะคะในงวดวันที่27เดือน9ปี64นะคะเราก็เอา แนวทางที่ออก ไปไม่นานนี้นะคะก็คืองวดล่าสุดนี่นะคะ ผลลัพธ์นะคะก็จะมี4มี5มี6มี8มาดูแนวทางที่ออกนะคะก็ สำหรับเด่นล่างนะคะ ก็จะมี7มี4มี8มี9นะคะ4เราก็มานะคะ8เราก็มา ส่วน7กับ9ไม่มีนะคะ ก็มา2ตัวนะคะงวดนี้ก็โอเคนะคะก็ยังมาอยู่นะคะ ก็ไปต่อที่งวดวันที่27กันเลยนะคะเราก็ทำไปแบบนี้ ทุกงวดทุกงวดถัดไปนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดเช่นเดียวกันนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าตลอดนะคะแต่ถ้าหลุดบ่อยๆเราก็จะ เปลี่ยนสูตรใหม่นะคะ แต่ถ้าสูตรยังเดินดีเราก็ยังตามต่อยาวๆนะคะ ก็ หลักร้อยนะคะบวกกับ0นะคะเท่ากับ9นะคะ9บวก1นะคะ เท่ากับ10 10ก็เอาแค่หลักหน่วยก็คือ0นะคะ มาบวกกับ1นะคะ0บวก1เท่ากับ1นะคะ1บวก2นะคะ เท่ากับ3 ผลลัพธ์ออกมานะคะ ก็จะมี 9 0 1 นะคะ แล้วก็ 3 นะคะ ก็ไปดูงวดถัดไปนะคะว่าแนวทางมาตัวไหนเนาะว่า มาหรือไม่มานะคะสำหรับ สูตรที่เราคำนวณไว้นะคะ มาดูที่งวดวันที่ 30 นะคะ 30 ก็ 4 6 0 1 0 7 นะคะ ก็จะมี 4 มี 6 มี 0 มี 1 นะคะ มาดูผลลัพธ์ของเรานะคะ 4 ไม่มีนะคะ 6 ก็ไม่มี 0 มี 0 นะคะ แล้วก็ 1 มี 1 นะคะ บางงวดก็มาครบทุกคู่นะคะ บางงวดก็มาแค่ตัว 2 ตัวประมาณนี้นะคะ ก็ถูกนะคะในงวดวันที่ 27 นะคะ ต่อไปก็งวดวันที่ 30 นะคะ เราเอางวดที่ ล่าสุดนะคะ หลักร้อยนะคะ บวกกับ 0 นะคะ 0 บวก 1 เท่ากับ 1 นะคะ 1 บวก 1 เท่ากับ 2 2 บวก 1 เท่ากับ 3 นะคะ 3 บวก 2 เท่ากับ 5 นะคะ ผลลัพธ์ที่ออกมานะคะก็จะมี 1 มี 2 นะคะ แล้วก็มี 3 แล้วก็มี 5 นะคะ มาดูงวดถัดไปนะคะ งวดวันที่ 4 นะคะว่า แนวทางออกตัวไหนนะคะ มี 7 7 3 3 8 2 2 นะคะ สำหรับ เด่นล่างก็จะมี 7 3 8 นะคะ 7 3 8 นะคะ 7 3 8 7 เราไม่มีนะคะ 3 3 เรามีนะคะ 8 เราก็ไม่มี รอบนี้มาตัวเดียวนะคะ ก็ยังมาอยู่นะคะ สำหรับเด่นล่างนะคะ แต่บางทีก็อาจจะมาบนด้วยนะคะ แต่เราก็เน้นที่ล่างเนาะเพราะว่าสูตรบนเราก็คัดสูตรบนเน้นๆนะคะ สูตรล่างก็เน้นๆ ก็แล้วแต่ท่านไหนจะชื่นชอบแบบไหนนะคะ ก็พิจารณาดูกันได้นะคะ แล้วก็คำนวณไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ก็ไปต่องวดถัดไปนะคะ หลักร้อยบวกกับ0นะคะก็8บวก0เท่ากับ8นะคะ8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ10ก็เอาแค่หลักร้อยก็คือ0 0บวก2เท่ากับ2นะคะ ผลลัพธ์ออกมานะคะ ก็จะมี8มี9นะคะ แล้วก็มี0แล้วก็มี2นะคะ ก็ไปดูงวดถัดไปนะคะ งวดวันที่7นะคะงวดล่าสุดเลยนะคะก็ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ แนวทางออกนะคะ212850นะคะสำหรับ เด่นล่างนะคะก็จะมี1มี2มี8นะคะ1มี2มี1มี8นะคะ2มีไหม2มีนะคะ1มีไหม1ไม่มี8 8มีนะคะ8มี2มี1ไม่มีนะคะงวดนี้ก็มา2ตัวนะคะก็ยังมาอยู่นะคะก็ยังไม่หลุดนะคะสำหรับ5งวดนะคะ สถิติ5งวดนะคะเด่นล่างนะคะ5งวดติดนะคะที่แอดคำนวณออกมานะคะ ก็ที่จริงก็คำนวณออกมานานแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้เอามาใช้เนาะก็ เพิ่งจะมาลงให้ครั้งแรกนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ก็ไปดูที่งวดล่าสุดนะคะเราก็รอผลในงวดวันที่11นะคะเราก็ทำแบบเดิมนะคะ เอาหลักร้อยบวกกับ0นะคะ8บวก0เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9นะคะ9บวก1เท่ากับ10นะคะก็เอาแค่หลักร้อยก็คือ0 0บวก2ก็เท่ากับ2นะคะผลลัพธ์ออกมาก็จะมี8 9 0 2นะคะงวดนี้ออกมาได้เหมือนงวดที่แล้วนะคะ แนวทางยังไม่ไปไหนนะคะยังอยู่ที่เก่าอยู่นะคะมีลุ้นนะคะ ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะในงวดวันที่11นะคะ รอผลวันที่11นะคะเดือน10นะคะ ปี64นะคะ ก็สามารถคำนวณแล้วก็คิดไปได้พร้อมๆกับ สูตรคำนวณเลยนะคะ ใครชื่นชอบแบบไหนก็ตามแบบนั้นเลยนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆ คลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ